น้องเอบิเกลวิถีตัวแม่ ล่าสุด น้องเอบิเกลรังสีสิงห์พิพัฒน์ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่ชมพู่อารยา และพ่อน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ได้บินลัดฟ้าพาครอบครัว ไปเที่ยวสิงคโปร์ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้น้องเอบิเกลดูจะ happy เกินใคร เพราะระหว่างที่น้องเอบิเกลใช้เวลาอยู่ที่สิงคโปร์ก็ไม่พลาดที่จะมา Universal ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าน้องเอบิเกลกล้าเล่นเครื่องเล่นที่ดูหวาดเสียวอย่างมากถึงหลากหลายเครื่องเล่น และดูไม่กลัวและไม่ร้อนเลยสักนิด โดยมีเครื่องเล่นที่น้องเอบิเกลส่วนสูงไม่ถึงแต่สุดท้ายเจเจเอบิเกลของพวกเราก็กล้าเล่นและไม่สนพร้อมบอกว่าหมุน เพื่อเป็นการสตาร์ทให้กับเครื่องเล่นอีกด้วย รวมไปถึงท่าทางต่างๆที่น้องเอบิเกลได้ทำขณะเล่นเครื่องเล่นที่ดูเวียนหัวมากๆ ก็ดูน่ารักไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวค่ะ นึกว่าบรูซลีซะอีกนะคะน้องเกล ซึ่งงานนี้คุณแม่ชมพู่ก็ปิดท้ายด้วยการกินคุกกี้มาร์ชเมลโล่ซึ่งน้องเอบิเกลก็อยากกินกับคุณแม่ชมพู่ด้วย ซึ่งดูน่ารับประทานอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยแม่ชมพู่ได้ให้แคปชั่นกับคลิปวิดีโอนี้ว่า ส่วนสูงไม่ถึงเน้นมาดูเขาเล่น แหมแม่ชมขา นี่ไม่ได้เน้นดูเขาเล่นนะคะ แต่เล่นถึงสองเครื่องเล่นก็ดูสนุกสนานมากเลยทีเดียวค่ะ ความเป็นเจเจเอบิเกลดูเป็นตัวแม่อย่างมากเลย น่ารักที่สุดเอาใจแฟนคลับไปครองเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าแฟนคลับก็แห่เข้ามาชื่นชมอาทิเกลลูก น้องเน้นเข้าร่วม น้อง เกลพุงนำเสื้อ นอนนอนเก่งมากน่ารักตัวก้อน น่ารักมาก พร้อมปาอีโมจิรัวๆเลยค่ะ ความ enjoy ของน้องเอบิเกลในครั้งนี้ทำให้ลืม อากาศร้อนๆที่คุณแม่ชมพู่แทบจะไม่ไหวในครั้งนี้เลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่ชมพู่อารยาและน้องเอบิเกล
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า